ทุกคนในที่สุดเราก็ถึงเฮลซิงกิแล้ว คือเมื่อกี้ผ่านตมเนี่ย มันยาวนานมากเลย เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือเหมือนพอมาถึงที่นี่แล้วอะ ก็คือถ้าเกิดเราเดินตามทางไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีแบ่งเป็นสองทางเว้ย ก็คือทางที่สำหรับคนที่ มีผลโควิดแล้ว กับทางที่คนที่ยังไม่ได้ตรวจมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็แยกไปเพราะในสนามบินอะมันจะมี เหมือนกับที่ตรวจโควิดให้เลยเมื่อมาถึงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่ต้องกังวลมากสำหรับคนที่จะมาที่นี่คือมาตรวจที่นี่ได้ แต่ว่าคนที่คนที่มีผลตรวจโควิดมาแล้ว หรือว่าฉีดวัคซีน fully มาแล้วเนี่ยสองเข็มแล้วเนี่ยก็คือแยกไปอีกทางหนึ่งนะฮะแล้วก็จะมีเป็นเหมือนให้เขียนใบลงทะเบียนนั่นแหละ เสร็จปุ๊บก็เนี่ยเดี๋ยวไปยื่นตมซึ่งแถวก็คือยาวมาก ใช่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือผ่านออกมาได้แล้ว แล้วต่อไปเนี่ยก็คือเราต้องไปหาที่แลกเงิน แล้วก็ต้องไปหาซื้อซิมการ์ด อันนี้สำคัญมากเลย
Ohjeet Suomeen saapuville matkustajille ja työntekijöille. Ohje on saatavilla U A L:n yleisneuvontapisteestä. Dear passenger, this is an important notification. Pyydämme säilyttämään turvavälin, pitämään huolta hyvästä käsi- ja yskimishygieniasta ja käyttämään maskia.
ทุกคน เรา เจอที่ซื้อ ซิมการ์ดแล้วคือร้านนี้ เอง
Jos epäilet koronavirustartuntaa,
อาเคียวสกีนะครับนี่ซึ่งได้มาแล้วจ้า
ota yhteys covid yhdeksäntoista terveysinfopisteeseen
อันนี้จริงมันมีสามยี่ห้อเนาะมันมี Telia Elisa แล้วก็ดี
tuloaulojen kaksi A ja kaksi B välissä.
เอ็น เอ เนาะซึ่งเราใช้ ดี เอ็น เอ เนี่ยเพราะว่าเราลองเมลไปถาม call center เขาแล้วที่เนี่ย
Bästa passagerare,
ค่อนข้างให้ข้อมูล
detta är viktig information om din hälsa.
ดีแล้วก็มีภาษาอังกฤษ เนาะเพราะถ้าเป็น Telia กับ
Vi ber att du håller säkerhetsavståndet, sköter om god hand- och duschhygien och använder mask.
Elisa เนี่ยเราเข้าไปดูใน เว็บไซต์แล้ว ค่อนข้างใช้ยุ่งยากนะก็จะเป็นอัน นี้ อันนี้คือแพ็กเกจ เริ่มต้นก่อน สี่จุดเก้าศูนย์
Om du misstänker att du smittats med coronaviruset bör du gå till covid nitton hälsorådgivningsdisken
เนี่ย ก็คือจะ ได้แค่ เป็นเหมือนเงินในบัตร แล้วก็มันมีแพ็กเกจเสริมเป็นแพ็กเกจเน็ตสามสิบ
mellan ankomsthall två A och två B.
วันแพ็ก เกจโทรสามสิบ วันเลยครับ ซึ่ง เราก็เลือกเป็น คือตอนแรกอาจจะเลือกเป็นแพ็กเกจ
Dear passenger,
เน็ตและโทรเว้ยแต่ว่า
this is an important health announcement.
เขาฟังผิด
Please maintain safe
ก็เลยให้แต่แพ็กเกจเน็ตมาสรุปก็คือต้องจ่ายไป สิบเก้าจุดเก้า ก็คือจะได้เน็ตฟรี สามสิบ วันได้เน็ตได้ สามสิบ วัน ส่วนโทรเนี่ยก็คือคิดค่าโทรจริงเนาะ ก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนเดือนแรก ถ้าเกิดว่า เดือนแรกมันโทรไม่ถึงจริงๆเนี่ยก็จะใช้วินนี้เพราะจะได้ประหยัด ที่ฟินแลนด์เนี่ยการจะได้ สมัครเป็น บัตรเอ่อแบบจ่ายแบบ postpaid หรือจ่ายรายเดือนเนี่ย คือทางทั้ง Telia แล้วก็ ดี เอ็น เอ ก็บอกว่าจะต้องใช้ prepaid อย่างเงี้ยไปสักพักหนึ่งก่อนให้มันมีเครดิตก่อนว่าเราเราเหมือนกับเราจ่ายได้จริง เราใช้จริงอะไรอย่างเงี้ยเราถึงสามารถสมัครเป็น postpaid ได้เราจะไม่เหมือนไทยที่เราสามารถสมัครรายเดือนได้เลย นี่นี่คือสถานีรถไฟทุกคน สวยมาก ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือแล้วแต่คนเลยนะ คือถ้าเกิดคนเรียนเฮลซิงกิเนี่ย ก็คือนั่งรถไฟสายนี้ก็ได้ เพราะสุดท้ายเนี่ย มันจะไปกบ มันจะไปจบที่สถานีกลางเฮลซิงกิ แต่ว่าอย่างเราเนี่ย เราไปเมืองแทมแปร์เพราะฉะนั้นน่ะ เราต้องไปต่อสาย ซึ่งการต่อสายเนี่ยไม่ได้ต่อที่สถานีรถไฟเฮลซิงกิ มันจะไปต่อสถานีระหว่างทาง เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องดูให้ดีด้วย ห้ามโป๊เด็ดขาดว่า เราจะต้องไปทางไหน นะฮะ อืม ซึ่งเราต้องไปสอบที่สถานี ตูลูกิล่าซึ่งกำลังหาอยู่อยู่ไหนวะ นี่มันจะมี map ตรงนี้บอก นะครับผมต้องลองดูดีๆว่าไปทางไหน อืม อ่ะเจอแล้วคือตรงนี้นี่เอง ก็คือถ้าใครไปแทมแปร์นะต้องดูดีๆ ส่วนใหญ่ก็จะมาอยู่สถานีที่หนึ่ง นะคืนนี้แล้วเราต้องไปสถานีติกูริล่าซึ่งอยู่ข้างหลัง ซึ่งน่าจะซูมไม่เห็นนะ อ่ะซูมไม่ได้เดี๋ยวค่อยซูมให้ดู นี่ติกูริล่าเห็นไหมฮะ สถานีที่สี่ ซึ่งถ้าเกิดใครซื้อตั๋วเนี่ย มันจะมีบอกนะว่าเราสามารถขึ้นตั๋ว เอ้ย ขึ้นรถไฟได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ เพื่อไม่ให้ เพื่อให้ตั๋วเรามัน valid อยู่เนาะ นี่ สถานีมันสวยมากทุกคน แต่ว่าเรายังไม่เห็นที่ติดตั๋วเลยเว้ย ว่ามันต้องติดตรงไหน อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะต้องติดขาออกอย่างเดียว หรือเปล่าเหมือนฮ่องกงเนี่ยที่สนามบินก็คือจะไม่มีติดขาเข้า จะมีติดตรงขาออกเลย เดี๋ยวลองลองดูกัน แต่ถ้าใครไม่ได้ซื้อตั๋วมาก่อนนะ ก็ จะมีเครื่องนี้อยู่ เนี่ย สามารถซื้อตั๋วนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่าจะบอกว่ามันจะแพง เพราะเราเคยแล้ว อันนี้เป็นอีกความหนึ่ง คือตอนแรกจะจองตั้งแต่ประมาณสิ้นเดือนที่แล้ว มันราคา แปดจุดเก้า ยูโรไปแทมแปร์ แต่ว่า ไม่ได้จองไง พอผ่านมาใกล้ๆถึงปุ๊บ แม่งขึ้นไป สิบสามจุดเจ็ด ยูโรเลยเว้ย ซึ่งเพิ่มมาอีก ห้า ห้า ยูโรก็แบบ เออ ถ้าใครมีแผนแน่นๆแล้วอะก็จองไปเลย ยังไงก็คุ้ม เพราะมันถูกกว่าเยอะนะฮะ ถูกกว่าตั้ง สองร้อย บาทเนี่ย ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวรอรถไฟมาแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นรถไฟกันนะครับ จะถึงไหม จะถึงกี่โมงเหอะ สภาพตอนนี้คือแบบหนักมาก กระเป๋าสองใบ หนักมาก คือถ้าเกิดว่าขนส่งสนามบินเปิดนะ จะส่งไปที่เมือง จะไม่มาลากแบบนี้ค่ะ ข้อดีที่นี่คือมันมีลิฟต์นะฮะ เลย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 รอ ถ้าเกิดแบกขึ้นไม่ได้ก็คือตายไปแล้วจ้ะ โอเคตอนนี้มาถึงก่อนเวลาให้เราขึ้นรถไฟ เพราะรถไฟมันต้องขึ้นตามเวลาด้วยนะฮะ มาถึงก่อนขึ้นก่อนไม่ได้นะ เพราะตั๋วมันจะไม่ valid แล้วทำให้เราเนี่ยเสียตังค์เพิ่มนะครับ เดี๋ยวรอมาถึงเราค่อยขึ้นกัน ที่นี่เขาดีมากเลยอ่ะเขามีบอกด้วยว่าตู้ไหนอ่ะอยู่โซนไหนของชานชาลาเห็นปะอันนี้คือโซน A ก็คืออยู่โซนตู้หนึ่ง ซึ่งของไทยไม่มีนะ เพราะว่าอย่างที่เขาทำให้เราอ่ะไม่ไม่ได้เดินไปเกอร์เพราะว่าที่นั่งเราอ่ะมันจะต้อง บอกด้วยว่าเราอ่ะนั่งตรงไหนอยู่ในตู้ไหนเลย โอ้ รถไฟของเรานะฮะ รถไฟมาแล้วอยู่ข้างหลังนี่เอง เนี่ยไปแทมแปร์ความพีคคือจองชั้นสองไปเว้ยแล้วลืมนึกว่า เราก็เพิ่งนึกขึ้นได้เมื่อกี้ว่า รถไฟอ่ะมันไม่มีลิฟต์ก็คือต้องแบกของกระเป๋าสองอันเนี้ย ขึ้นชั้นสองจ้า เป็นไงล่ะเรื่องโป๊ะๆต้องเป็นชั้นจริงๆไปขึ้นรถไฟแล้ว พีคขนาดไหนล่ะนั่งมาถึงปลายทางเพิ่งเห็นว่า มันมีตู้ใส่ ตู้ใส่กระเป๋าอันใหญ่ให้ตรงนี้อยู่ชั้นล่าง ปังมากจ้ะแล้วคือตู้ใหญ่มากเลยนะ แต่ว่าคืออะไรไม่เห็นไงลาก ยกกระเป๋าไปชั้นสองแล้วจบข่าว
อ่าทุกคนมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะว่าหลังจากที่เรานั้นนั่งรถไฟมาถึงเมืองแทมแปร์แล้ว แต่ว่ามันยังคงไม่ถึงที่พักเรานะฮะ ซึ่งเราต้องเลือกระหว่างนั่งรถบัสหรือแท็กซี่ แน่นอนว่าเราก็ต้องเลือกแท็กซี่เนาะ เพราะเราจะไม่แบกกระเป๋าอีกแล้วจ้ะ
นี่คือทางเดินห้องฮะ ห้องใหม่เรา หืม คือตอนแรกตกใจมากเพราะว่าชื่อไม่คือชื่อใครไม่รู้เว้ย แต่ว่าห้องนี้คือห้องของเราเอง แล้วปัญหาแรกคือไขกุญแจยากมากจ้า พอเข้าปุ๊บ นี่ สำรวจห้องนะฮะ คือเจออันนี้ก่อนก็คือ มีสันนิษฐานว่าคนเก่าอ่ะย้ายออกนานแล้ว แต่ว่าไม่ยอมเปลี่ยนที่อยู่ ทุกอย่างก็เลยส่งมาที่นี่ นั่นเองนะฮะ นี่ ห้องน้ำ ได้อยู่เด้อ ส่วนข้างนี้คือ สำหรับไฟนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นภาษา Finnish ถามว่ากูอ่านออกไหมอีห่า ก็คือไม่ออกเลยจ้า Wi-Fi ทำยังไงก็ยังไม่รู้ แต่ว่าจ่ายตังค์ไปแล้วด้วย
ไอ้ ดีที่เขามีตู้เสื้อผ้าให้อ่ะ ซึ่งใหญ่มาก แล้วก็ห้องที่ถ่ายรูปแล้วดูใหญ่มาก แต่จริงคือเล็กนิดเดียว นะครับ สิ่งที่เราชอบที่สุดคืออันนี้ คือนี้ อันนี้เราว้าวมากเลย มันคือที่ตากจานแล้วน้ำอ่ะ มันจะลงไปตรงนี้เองเว้ย โดยที่เราไม่ต้องไปจัดการอะไรมันเลยเนี่ย ไม่ต้องซื้อใหม่ด้วย อันนี้คุ้มสุด จริงๆก็ตากอะไรก็ได้นะ อืม แล้วก็ที่พีคอย่างหนึ่งก็คือกระจกที่นี่ เพราะว่าตอนแรกคิดว่าพัง มันเปิดยากมาก คือไม่เคยเจอแบบนี้ วิธีการเปิดคือเวลาดึงออกมาเนี่ย ของที่นี่นะ มันจะเหมือนมันดันหลุดหลุดออกมาทั้งบ้านเลยดูดิ มันเหมือนจะหลุดออกมาทั้งบ้าน แต่ว่ามันเป็นแค่ วิธีการเปิดเฉยๆ แล้วมันก็จะเปิดได้ แล้วที่คิดว่าพีคเว้ย ก็คือเราได้ห้องชั้นสี่ ซึ่งเราเข้าใจว่าชั้นสี่ก็คือนับจากชั้น ground ถูกไหม ประเด็นคือที่เนี่ย ถนนที่เนี่ยมันสูง ความหมายก็คือชั้นถนนน่ะ มันคือชั้นสามเลย เพราะฉะนั้นชั้นสี่ของเราที่ได้เนี่ย ก็คือ อารมณ์เหมือนชั้นสองจากชั้นถนนน่ะ ซึ่งก็คือวิวประมาณนี้ แล้วก็แบบรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วกูจะดีใจชั้นสี่ทำไมวะ ในเมื่อฉันก็ได้ ชั้นนี้เหมือนเดิม ฉันก็ได้ชั้นสองอยู่ดี ไม่ต่างกันเลยจ้า เอาล่ะทุกคนมันก็ผ่านวันแรกไปแล้วเนาะเนี่ยเพิ่งได้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยก็จริงๆห้องใหม่มันยังไม่มีอะไรมาก นี่ก็ต้องขอบคุณพี่คนไทยมากเลยที่ เขาอะช่วยเอาฟูก แล้วก็เอาพวกเหมือนกระทะอะไรแบบนี้มาให้เราก่อนเพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็คือตายเหมือนกันนะเพราะตอนแรกคิดว่าจะอยู่ได้แต่คิดนึงก็คือแบบ เออมันก็เกินไปเนาะมันก็จะมีอะไรพีคเกินไปอะไรเงี้ย ใช่ก็ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันแล้วก็ตลกมากคือต้องมาต้องใส่ต้องมานั่งถามนี้เพราะว่าห้องที่เนี่ย คือเขาให้ไฟแค่ตรงหน้าประตูนะเว้ยกับไฟในห้องน้ำแต่ไฟตรง main ทาง main แบบ main area เขาไม่มีให้นะคือเราอะ ต้องไปซื้อหลอดไฟมาแปะเองอันนี้คือพีคอีกหนึ่งแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยว่ากันก็วันนี้ประมาณนี้แหละแล้วเดี๋ยวดูด้วยว่าต่อไปจะพาไปไหนนะจ๊ะบ๊ายบาย